When lights go out, I reach for you. I'm out of breath, I'm frozen still, no light ahead. We can rise up, you take me higher.
สวัสดีครับ เจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ วิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับบอลเดียวตัวเดียวเน้นๆนะครับทางหน้าช่อง YouTube ของเรา อตาลันต้าครึ่งแรกยิงไป สามศูนย์ แล้วนะครับ แล้วก็มายิงบวกครึ่งหลังอีก สอง ลูกนะครับทำให้สกอร์บิน วี ไอ พี ของเราคู่นี้นะ จบไปที่ อตาลันต้านะครับชนะได้นะห้าประตูต่อศูนย์นะครับโฟชิโนเน่สู้ไม่ได้เลยนะ แล้วเราก็มีบอลอีกสองคู่นะครับที่ได้ส่งเข้าเป็น วี ไอ พี ของเรานะครับเรามีกลุ่มนะครับให้ทัศนะฟุตบอลนะครับ แนวทางฟุตบอลนะมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งนะรวมไว้ให้ท่านในกลุ่มนี้แล้วนะครับใครสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ เราให้เกาหลีใต้ไปนะครับเกาหลีใต้ชนะไปอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้ก็เจ้าไปนะครับเรากด rate ราคาอยู่ที่สองลูกนะฮะ แต่บินที่เสียนี่นะครับกาลาตาสลายนะลุ้นลูกที่สามไม่มานะครับนอนลุ้นบิดลุ้นยังไงก็ไม่มานะครับจบกันไปนะชนะไปสองหนึ่งนะครับก็ไม่ข้ามกำแพงก็เสียไปนะบินนี้ วันนี้บอลก็ค่อนข้างที่จะเตะเยอะนะครับแต่วันนี้เราเลือกไปที่บอลถ้วยนะฮะทางด้านของอังกฤษนะครับเป็นบอล เอฟ เอ ครับนะครับคืนวันอังคารที่ สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นบอลนัดที่สองนะครับแล้วก็ไม่มีอเวโกนะ ก็คือเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยนะครับเราไปที่คู่วูฟนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับแรกก็ไปเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดนี้ก็รีใหม่หมดเลยนะคู่นี้นะครับทำการเตะกันเวลาตีสองครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเราเลยเราไปดูตารางคะแนนนะครับของทั้งสองทีมกันสักหน่อยนะครับดูทางด้านวูฟนะครับเจ้าบ้านนะครับตอนนี้มีอยู่อยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนยิงไปสามสิบนะครับแล้วก็เสียไปสามสิบเอ็ดเลยนะ ส่วนทางด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่อันดับสิบหกนะครับของแชมเปี้ยนชิพนะมีอยู่สิบเก้าคะแนนยิงไปยี่สิบหกเสียไปสามสิบเอ็ดเท่ากันเลยนะครับผมเราไปดูผลงานนะครับ Head to Head สิบนัดหลังสุดที่คู่นี้ดวลกันสักหน่อยนะครับ สิบนัดหลังสุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านวูฟนะที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปหกครั้งเสมอกันไปสามครั้งนะฮะ แล้วก็แพ้ให้กับฟอร์ดไปหนึ่งครั้งนะ แล้วจากสิบเกมนี้นะครับต้องบอกว่าอัตราการกินราคาของวูฟราคาไปถึงแปดเกมเลยนะครับจากสิบเกมนี้เสียราคาให้เบรนท์ฟอร์ดไปสองเกมเองนะคู่นี้แบ่งกันจบสูงไปห้านะครับออกต่ำห้าเกม ไปดูทางด้านผลงานเจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับห้านัดหลังสุดนี้ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะเก็บชัยชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมนะครับก็แพ้ไปหนึ่งเกมจากห้าเกมนี้นะครับกินราคาติดกันมาแล้วสี่นัดติดแล้วนะครับเสียราคาไปหนึ่งเกมนะแล้วหน้าบอลออกสูงสี่เกมนะครับ ส่วนทางด้านนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะผลงานห้านัดหลังสุดนี้นะครับต้องบอกว่าสวนทางกับวูฟหมาป่า ชัดเจนเลยนะครับห้านัดนี้นะยังไม่เห็นชัยชนะไม่มีแววชัยชนะเลยนะครับยังสะกดคำว่าชัยชนะไม่เป็นนะครับจากห้านัดนี้แพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับแล้วก็เสมอมาหนึ่งเกมนะครับ แล้วอัตราแฮนดิแคปนะครับข้ามราคาไม่ได้เลยนะครับ เสียไปถึง สี่ เกมเลยนะ แล้วจบเกมสูงไป สาม เกมนะครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังๆมานี่ของฟอร์ดนะไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วนัดล่าสุดทั้ง สอง ทีมนี้นะครับ ก็เป็นการเจอกันเองนะครับ ในบอลถ้วยนี้แหละครับ เอฟ เอ คัพไปเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับ เป็นต่อราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับข้ามกำแพงไป สอง เกมเสียราคาไป สอง เกมนะครับ ทางด้านแบรนท์ฟอร์ดนะครับถ้าออกมาเยือนแล้วเป็นรองราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับหรือราคาปอเหมือนกันนะออกข้ามกำแพงไปได้เกมเดียวนะครับ เสียไปถึง สี่ เกมเลยนะ ปัญหาของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หลักๆแล้วน่าจะเป็นตัวนะฮะตัวนักเตะนะครับที่ได้เจ็บ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะตัวหลักๆที่เจ็บไม่สามารถฟิตลงสนามได้ตอนนี้ก็มีคริสเตียนนะฮะนายกาดนะครับ แล้วก็ไบอันนะครับเอ็มบูโน่นะฮะอันนี้เป็นพวกปีกพวกกองหน้ามิดฟิลด์เลยนะครับ ส่วนทางด้านของวูฟเองนะฮะทั้งที่จะสมบูรณ์แบบนะครับทั้งได้เล่นในบ้านว่าไม่เจ็บไม่มีตัวเจ็บนะครับฟิตลงทุกตัวนะฮะที่ตัวสำคัญสำคัญเลยนะก็มีขาดแค่ก็ขาดแค่อีซานหวังนะครับที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาตินะนอกนั้นนี่ฟิตลงทุกคนเลยครับตัวหลักนะ วันนี้นะครับถ้านาวิษณุนะจะเลือกหนึ่งทีมมาทำกำไรให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับก็ชัดเจนนะดูจากสถิติทุกอย่างนะครับเป็นทางเจ้าบ้านนะครับหมาป่าวูฟแฮมตันนะดูเหนือกว่าหมดเลยนะครับก็ผลงานห้านัดนี้ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่ได้เลยนะครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอวูฟนี่แหละฮะ ส่วนทางด้านวูฟเองก็บอกว่าผลงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ วันนี้นะครับนาวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับ ชี้ไปทางวูฟแฮมตันนะครับหมาป่ารอฆ่าในบ้านอย่างเดียวเลยนะฮะจัดไป